เมื่อลูกอยู่ในวัยเจริญเติบโต คุณแม่แม่ก็คงจะกังวลใจใช่ไหมคะ ว่าลูกจะไม่เติบโตสมวัย ตัวเล็กบ้าง ทานอาหารได้สารอาหารไม่ครบถ้วนบ้าง วันนี้ไม่ต้องกังวลใจแล้วนะคะ
ไม่ต้องกังวลหรอกครับแม่
อืมไม่ต้องกังวลใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้แอนนี่จะมาแนะนำตัวช่วยที่ทำให้คุณแม่แม่สบายใจได้เลยค่ะ วันนี้แม่แอนจะมาแนะนำนม colostrum plus lysine ค่ะ นมตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ในเรื่องกระดูกอร่อยไหม
ใช่ครับอร่อยมากๆช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตทานง่ายไหม
ง่ายครับ
ทานง่ายมาก
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลด้วยเนาะ และในส่วนของคุณภาพความปลอดภัย แม่แอนมั่นใจการันตีครองใจคุณแม่มามากมายเหลือเกินค่ะ
ใช่ครับ
นม colostrum plus lysine ของเราเนี่ยนะคะ มีคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะน้องทีเขามีสารอะไรอีกคะ
I know. Immunoglobulin G.
โอ้ ตัวนี้นะคะแม่ๆจะต้องชอบมากๆเลย เพราะว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะกำจัด
That's what immunoglobulin G does.
กำจัดเชื้อโรคแล้วก็สิ่งแปลกปลอมในร่างกายค่ะ ต่อมานะคะจะทำให้คุณลูกนั้นเจริญอาหารค่ะ เพราะว่าเขามีไลซีนแล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ช่วยเพิ่มความอยากอาหารให้กับลูกๆของเราค่ะ แถมยังมีแคลเซียม
โซเดียม
สูงเลยทีนี้สตรองรึดขึ้นมาเลยนะคะทำให้กระดูกของเราเนี่ยมีมวลกระดูกที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แม่แอนทานก่อน และแม่แอนก็เลยให้น้องเนี่ยลองทานตาม
ผมเอา
บอกได้เลยนะคะว่าทานง่าย หวานหอมอืมอร่อยหอมอร่อยรสช็อกโกแลตค่ะที่สำคัญที่
อร่อย โอ้ หอมด้วย หอม ครับ
ไม่มีน้ำตาล
แต่ว่าคนเบาหวานก็สามารถกินได้
หรือว่าใครที่แบบว่าไม่อยากให้คุณลูกเนี่ย เอ๊ะ กินเยอะๆแล้วจะอ้วนหรือเปล่า ไม่อ้วนนะอืมแล้วลูกๆของเราก็จะแข็งแรงสมวัยแน่นอนเลยค่ะ แอนนี่เบาใจเรื่องนี้ได้เลยค่ะแม่ๆก็ต้องลองด้วยนะคะ
ครับ ครับ